สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องกิจกรรมหลังบ้าน วันนี้ เราจะมาทำลาบหมูกันครับ วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ก็คือ มีหมูสับครับ อันนี้คือ ตับหมูครับและอันนี้หนังหมูครับอันนี้เราต้มไว้เรียบร้อยแล้วครับ เครื่องปรุงเราก็จะมีครับอันนี้เป็น ข่าครับเราเอามาหั่น เดี๋ยวจะเอาไปรวนกับหมูครับ เพื่อความอร่อย อันนี้หัวหอม มะนาว ผักชีใบยาวสะระแหน่ ต้นหอมครับ ข้าวคั่ว พริกป่นครับ อันนี้คือ พริกลาบครับ สั่งมาจากทางเหนือครับ ทำลาบแล้วหอมมากครับอร่อย ส่วนนี้คือเป็นผักที่เอาไว้ กินกับลาบของเราครับ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ ครับตั้งไฟใส่น้ำไปนิดหนึ่งครับ ใส่ผงคนอรสหมูครับ ใส่หมูของเราไปเลยครับเป็นรวน หมูนี้ ครึ่งกิโลครับ เราลวนหมูจนเกือบสุกแล้วครับเนี่ยครับ เราก็จะใส่ หนังหมูที่เราต้มไว้แล้วครับกับตับลงไปพร้อมกันเลยครับ ครับอันนี้ขาดไม่ได้เลยครับ ข่าครับที่เราสับไว้ครับเอามาใส่ครับรวนไปพร้อมกับหมูครับ เพิ่มความหอม นี่ครับข่า เป็นข่าอ่อนครับเนี่ยนะครับไปรวมไปกับหมูแล้วมัน จะแทรกไปกับเนื้อหมูครับเวลาเราเคี้ยวโดน ข่าตัวนี้ครับจะหอมมากเลยครับ โอ้ นี่ครับ ใส่ลายๆไปอย่างนี้ครับเวลาเคี้ยวโดนแล้วเขาข่าก็จะส่งกลิ่นขึ้นจมูกเลยครับหอมทำให้ลาบของเราอร่อยยิ่งขึ้นครับ โอเค ใช้ได้แล้วครับเอาเดี๋ยวเราไปปรุงรสกันครับ ครับตอนนี้ถึงขั้นตอนการปรุงรสแล้วครับ เราก็จะบีบมะนาวลงไปก่อนเลยครับ อืมบีบมะนาว ตามด้วยน้ำปลาครับ ตามด้วยพริกลาบของเราครับ ชอบมากใส่มากครับแต่พริกตัวนี้ไม่ค่อยเผ็ดครับเดี๋ยวเราจะเติมด้วย พริกป่น อันนี้พริกป่นครับเพิ่มความเผ็ด นี้ข้าวคั่วครับ ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อยครับ ครึ่งช้อนโต๊ะ ขาดไม่ได้เลยครับผงชูรสครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันดูก่อนครับ อือหือกลิ่น หอมขึ้นมาเลยครับพริกลาบหอมมากครับ อืม โอ้โหใช้ได้เลยครับ ความเผ็ดเปรี้ยวโอเค ตามด้วยหอมแดงครับ อันนี้คือผักชีใบยาวครับ อันนี้คือต้นหอมครับใส่ไปเลยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันความอร่อยก็จะมาแล้วครับ เมนูใกล้วันหวยออกใครได้ชิมได้ชม ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับ <laughs> เสร็จแล้วครับ ลาบหมูของเราครับ ครับมาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วครับ คือขั้นตอนการชิม เราจะมาชิมกันดูครับ ลาบหมูของเรา ครับอันนี้ลาบหมูครับ อือ หอม หอมข่าหอมพริกครับ กินกับข้าวเหนียว ร้อนๆครับ เข้ากันเข้ากัน ทำง่ายๆครับ อร่อยมาก ขอจบคลิปการทำลาบหมูของเราไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีครับ